เชื่อไหมคะว่าคอมพิวเตอร์ในอนาคตอาจจะไม่ได้ผลิตจากโรงงาน แต่ปลูกขึ้นมาจากดิน วันนี้เรามาคุยเรื่องเห็ดหอม ที่ไม่ได้มีดีแค่ความอร่อย แต่กำลังจะเป็นสมองกลยุคใหม่ค่ะ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าไมซีเลียม หรือรากของเห็ดหอม สามารถนำมาสร้างเป็นเมมริสเตอร์ หรือหน่วยความจำที่ทำงานคล้ายกับจุดเชื่อมต่อในสมองมนุษย์ได้เลยทีเดียว ทำไมต้องเป็นเห็ด เพราะโครงสร้างรากของมันซับซ้อนเหมือนใยแมงมุม ส่งสัญญาณไฟฟ้าได้เหมือนเซลล์ประสาทเปี๊ยบ แถมยังประหยัดพลังงานสุดๆ เพราะไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงตลอดเวลาเหมือนชิปทั่วไป ขั้นตอนการทำก็แค่นำสปอร์เห็ดมาเพาะเลี้ยงให้โต แล้วเชื่อมต่อวงจรไฟฟ้าเข้าไป ผลทดสอบออกมาว่ามันทำงานได้แม่นยำถึง 90% และมีความเร็วเทียบเท่ากับชิปซิลิคอนบางรุ่นได้เลยนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือมันเป็นมิตรต่อโลกค่ะ ย่อยสลายได้ ไม่กลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่กำจัดยาก ลองจินตนาการถึงมือถือที่พอพังแล้วก็แค่โยนลงกองปุ๋ยหมักดูสิคะ เจ๋งไปเลยใช่ไหมคะ อนาคตของเทคโนโลยีอาจจะอยู่ที่กองปุ๋ยหลังบ้านเรานี่เอง ใครจะไปรู้ว่าเห็ดดอกเล็กๆ จะเปลี่ยนโลกได้ขนาดนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ อยากฟังข้อมูลแบบเจาะลึกครบทุกประเด็น กดที่วิดีโอที่เกี่ยวข้องด้านล่าง เพื่อฟังฉบับเต็มได้เลยค่ะ